เรามาลองถ่ายวิดีโอกันดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ไร่พาดทอง
ไร่พาดทอง จังหวัดมุกดาหารนะคะ เราจะมาสร้างไทม์ไลน์ค่ะทุกคนเผื่อเราติดโควิด <laughs> เรามาสร้างไทม์ไลน์กันค่ะ
คนเยอะมากไม่รู้ใครเป็นอะไร
คนเยอะมากค่ะไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะคะ แต่เราเราก็ว่าเรา clean นะคะ
คนประมาณพัน
อู้เยอะกว่าพันอีกค่ะ
พันเศษเศษ
เออ คนที่มาวันนี้นะคะ เยอะมาก ดอกไม้ก็เยอะมาก รอรับนักท่องเที่ยว ทุกคนที่อยากมาซื้อลูกชิ้นกิน
เออ
<laughs> มาก็ได้แต่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้น หมูฮอทดอก
ไอติมอร่อย
ไอติมอร่อยก้อนละสิบบาท
ของเนสเล่
มีโฆษณาให้เนสเล่ด้วยนะคะ เนสเล่ต้องเข้าแล้วค่ะแบบนี้
ทำไมเราต้องย่าย่างกับเขากา
ดอกไม้นะคะสวยมาก
มาตรงนี้มาแฟน เข้ามาตรงนี้
ประเทศไทยไม่เคยมีนะคะ เคยเห็นเท่านี้
โอ้ยมีเครื่องบินไอพ่นด้วย
โอ้เครื่องบินไอพ่นก็มีค่ะ โอ้อันนี้เป็นของไอเฟลจำลองนะคะ ย่อขนาดมาแล้วน่าจะประมาณสิบเท่านะคะ ก็คือเล็กลงกว่าอันนั้นสิบเท่านะคะ <laughs> แน่ หัวหยิงหมดนะคะผม เพราะว่า ลมแรง ไปแล้วค่ะร้านไปแล้ว
อย่าบอกคุณ
สวยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะ มันก็เลยดูสวยนะคะ อันนี้ดอก Forget Me Not ปะ ในเรื่อง อะไรสักอย่าง เป็นน้ำตา เดี๋ยวคนสวยๆนะคะ ให้เธอไม่ได้เลย เธอหากว่าเธอ มีตุ๊กตาโพนี่นะคะ กับเด็กน้อย น่ารัก แกะด้วย ที่ไม่มีวันเสียไป ไรให้คอยเป็นคนไม่มีใคร เดียวที่รักเธอ ทั้งใจ อันนี้คือคุณวัฒนานะคะ <laughs> ติด จี พี เอส ติดตามเราไปนะคะเมื่อกี้
บับเบิ้ลอยู่ไหน
อะไรนะ
บับเบิ้ลอยู่ไหน
บับเบิ้ลอยู่ในกระเป๋ายาย ในกระเป๋ายายนั่น ได้บับเบิ้ลใหญ่มาใหม่ซาตาแบบใหม่อะจุ่มจุ่ม
มันมีตรงขายที่ไหน
ตรงนู้น
ทางไร